สวัสดีครับ แม่โคมนครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เอาแม่มื้อนี้เจ้าคือสวยแต่
คอยบะ คอยคนนอนตื่นสวย
<laughs> เสียชิปยังกินครับชิปนะครับเมนูยังครับ
วันนี้ก็ได้เมนูสิมกหน่อไม้ใส่หมูสามสั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง้
โอ สิมกหน่อไม้สู้พี่น้องกินไส้หมูหาสั้นว่าพี่น้องไง
สองสั้นนะมาแต่ใส่จังสิเป็นหา
ข่อยก็อันมาหน้านี่เจ้าหมกใส่กัน
ดี
<laughs> เอาละร้านเจ้าไปใส่คือไม่เห็น
จักบ่ฮู้ใส่ไปซื้อนมไป3 ชั่วโมงยังบ่มา นมอีป้าข่อยละบ่
<laughs> โอ้เอาพี่น้องเอาโอเคครับ ตามยังนะครับ
ตำข้าวเบื่อใส่กับหน่อไม้จ้า เห็ดมกหน่อไม้
เป็นสิมกหน่อไม้เนาะ เขานึกว่าตำบักหุ่งอ่ะดอก
คือเถอะเนาะ
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเลย แดดแดดแบบแดดแสบๆขิ้งย่ำหนาวเนาะ เห็นยังครับวันนี้ครับ
ใส่น้ำยานาง
ให้น้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมกหน่อไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ให้หลานเพิ่นไปยองน้ำยานาง แล้วก็เพิ่นก็ตำข้าวเบื่อใส่หน่อไม้แล้วเพิ่นก็มา เทลงหันเลยตีน้ำยานางแม่
แม่ขัวใส่กับเนื้อหมูนี่แหละ
จัดไปว่าเป็นไอ้เบิ้งมุมนี่เด้อพี่น้องบัดนี้
ป้าใบตองข่อย เหนียวไปละข่อยต้อง
เอาพี่น้อง ส่วนหลานมันก็ เอาใบตองที่ตากแดดไว้แล้วที่แม่ใบตองเนี่ยนะ ใบตองตากแดดให้ร้าน ปลาไทยพี่น้องไง ทำเอาไว้คันว่าตากแดดมันก็กรอบเนาะ ตากแดดมันก็อ่อนไม่นอนมันก็เฮ็ดเป็นมุกเป็นหยังไง ไปเบื้องหน้าตากันพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม น่ากินไหมครับพี่น้องครับ
น่ากิน
โอ้ยข่อยว่ามันต้องใส่มกเลยสุกแล้วข้ามเขาตุยรถเนาะพี่น้อง
บอกแล้วต้องใส่ใบตองจังหอม
เพิ่นก็เห็นสีเพิ่นเนี่ยพี่น้อง ง่วงง่วงอยู่ผู้เดียวนี่ กับลานบน ข่อยก็เอาลูกข่อยนำลูกข่อยก็เป็นหวัด
บัดนี้ขอกระสิห่อหนึ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ผักไก่แง่งจะเป็นงามเนาะพี่น้องเนาะ งามไหมกัน
อันนี้เอาไปลวน ใส่ปลาแดกแป้งนัวเด้อพี่น้องแล้วก็เอามามุกแบบนี้เด้อสูตรของข่อย มันสิแซ่บมากเลยพี่น้องค่ะ น้ำมันก็จะไม่หยดไม่ใหญ่ จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ หมกหน่อไม้ค่อย
ไม่ต้องจังซี่เลยเนาะ
จังซี่แหละ
บางคนมันก็ว่าตากแดดบางคนมันก็ล่นไฟเอาก็ได้ ไหนดอกสามหมกเนาะ
ก็กะประมาณนี้พอ
สามหมก
กินบ่เบิดสำนี้ก็ได้ มันไปตองคือสัตว์นี่ใช่ปะ
เอายุ่มใส่รถเนาะ โอ้พี่น้องห่อของคนมีหอดพันตรงกลางอยู่เลยพี่น้องเสริมดิแม่ มีหอดรายการเสริมเลยพี่น้องเลย เอาอีกไม้นึงคัดอีกไม้นึง โอเคง่ายๆเอาหมกสุดท้ายพี่น้องเลย เอาพี่น้องนี่ไงมีเมนูก้อยกุ้งเด้อพี่น้องมาเนี่ย ก้อยกุ้งใส่มะกอกกินน้ำพี่น้อง ก้อยใส่มะกอกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกเข้าไป ตามด้วยข้าวคั่ว น้ำปลา ปลาแดก
ทำอะไรจ๊ะ
แป้งนัวก้อยกุ้งจ้ะ
มา ก้อยกุ้ง
<laughs> อันนี้จะคั่นค่ะ จะเอาอันนี้มาคั่นเอาบีบมะนาวใส่ก่อนครับ แล้วก็คั่นเลยเขาเพราะว่าดาราเขากลัวมือเขา ร้อน <laughs> ดารากลัวมือร้อน ออกฮ้อนนะพี่น้อง กลัวออกฮ้อนใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
ใส่ผักเข้าไปจ้ะ เอาหัวใส่ชิ้นแน่บ่ ก้อยกุ้งใส่มะกอกมันก็หัวไอ้สุดยอดพี่น้องเลยเหลียกอตอด ปานซบยำหนาวนะพี่น้อง หวานช่วย
จะมีกลิ่นมะกอกใช่ไหม อร่อยไหม
แซ่บครับ อันซบนี่คือว่าปากเนี่ยพี่น้องคนอีสานเขาเอิ้นซบพี่น้องซบเหลียกอตอดนะ
เพชรหรือยัง ทานกันหนึ่งหน่อไม้อยู่พี่น้องมกหน่อไม้อยู่โอ้ยแซ่บขนาดมกหน่อไม้ซ้ำมกเลยพี่น้องค่ะ กำลังอายขึ้นตรวจอยู่หันจักหน่อยอีกรออีกสัก10 นาทีก็ได้กินแล้วพี่น้องค่ะ
เอา
มาพี่น้องมา สุกแล้วแหละ โอนสุกจนเปื่อย โอน มาเด้อมาเด้อ มกหน่อไม้ก้อยกุ้ง
อะไรอะไรอะไร ยังอีกเยี่ยกับน้องหากันอยู่น้ำกันนะ
ปล่อยเขาเขาจะเล่นนะก็ปล่อยเขาเล่น จะไปกัดใจเขา บ่สบายขี้มันอยู่หันมาค่ะไปเห็ดนังอีบัดนี่ค่ะ
เอาบ่วงครับ
เอาบ่วงตักยังไง บ่มีแนวตักเอาบ่วง
ตักมากระถินข่อย
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ มา
แซ่บเลยค่ะ
เนี่ย
มองน้ำใหม่ป่ะ
กระถินนะพี่น้องเข้ากันหา
แล้วก็แซ่บอีกพี่น้อง
ทำไมชั่วมือนี้ไม่ต้องปอกเองแล้ว
ถุง10 บาท ทำจะกิน เข้ากันตรงไหนวะเนี่ย
เนี่ยเนาะ
สูตรมดไม้ข่อยแบบนี้เด้อพี่น้อง บุคือไพ่แล้วข่อยต้องไปรวนก่อน
ครับ
มารักเขามีมันพอ
ใบกระตูนอายุเลยเนาะ
ต้องเว้า หุบปาก
ชั่วกิน
ห้ามพูด <laughs> เวลากินเนี่ยอย่าพูดเขาบอก
อืม
หมกหน่อไม้ไล่ด้วยเนี่ย
อืม
แซ่บแท้ๆ เสียงไป
น้องโจเปิดเพลง ด่วนเลยเนาะห้องบริมาหาเรียนตลาดคลองถมเนาะ ทางผมโน่นนี่คือทางระยองเนาะทางพวกจาก
อืม
ขึ้นมาตลาดคลองถมมันใหญ่เนาะ คือพ่ออยู่ระยอง ทางอีสานเขามีมาตลาดคลองถม
มีมั้ง
ผมเคยเห็นเดียว
อืมกินมาแซ่บอ่ะ คุยให้ค่อยในความมุกทำไมเนี่ย ใช่ไหม อิ่มแล้วนะค่อยนะ จัดการก่อน มันเป็นอะไรกันแน่
ตูน
ตอนนี้ทำแม่มา
ตูน
โอ๊ยฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยจะมาให้ไอ้ค่อยให้ยัง เออ
มานี่
เออมานี่มานี่
ว่าให้แม่
มานี่กันมานี่
ให้แม่แล้วมัน
กระตุ้นบ่ได้ บ่ได้พอได้แล้วก็กดออก
น้ำไหลพี่น้อง
ถึงตาตึมตัว ตัวตา
แล้วมันกินแล้ว
ตัวตึงตึง
แต่มันอยากมันกินที่อันมันอ่ะ
เตอเตอตึงตัวตึง เอามาค่ะถอดเสื้อถอดเสื้อป่ะเดี๋ยวเอาผีหลอกผีหลอกผีหลอกนี่ ผีหลอกหุยหุย เบิ่ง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 นี่ขูดหน้าขูดตาน้องเบิดดิคิงก็ใส่เสื้อบ่เบิ่งน้องเลยเนาะนี่ นี่จะมาขี้อ้นเต็มตัวอยู่นี่ เบิ่ง ไปแม่ล้างคิงให้ก่อนอู้
ยังขูดตัวโลด
มาขี้อ้น มากันเนี่ยมากัน
เลื่อนมา
บ่
เอาพี่น้อง ควรรักอีแบบเมียเนาะแต่เนาะ มีลูกน้อยจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เพิ่นเอาบ่สบาย
แต่ว่าลูกน้อยเด้อมันใหญ่แล้ว อีเฒ่าท่าลกเขาเอิ้นอีเฒ่าท่าลก เฒ่าท่าลกเนาะ